เกมนี้ขึ้นครับ
นะคะเริ่มการแข่งขันนะคะ
ใช่
จำไม่ได้ว่าอาโปประเทศอะไรโรมาเนีย เริ่มการแข่งขันนะคะไทยพบโรมาเนีย เก่งบะขามเจออาโปนะคะ ปึ้งรับได้นะคะ โอ้โห
ความเด่นขาย
ไม่มีปานีครับ ต่างคนต่างใส่กันยับ
เสือนักสีหน้าเทพ
อ่ะ เสิร์ฟลูกที่หนึ่งค่ะ สวย
ยังแข่งก่อนนะ
ขาเสียแล้วลูกนี้เป็นแต้มของเราสกอร์ที่1เท่าค่ะ
เสียโมนี่น่ะโอ้ พี่จะมึงเหรอ บอ บอไอมาอาโป ไอมาอาโป
เสิร์ฟดีนะคะลูกนี้เขายังรับได้แต่ว่าแก้มาแล้ว
ตาดี
ช้าๆใส่สวย
ใช่
แต้มนี้เป็นของเรานะ2-1
ระวัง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 
ช้าโอ้โห ไม่ไรไม่ไร
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
โปเสิร์ฟนะคะ2 เท่าค่ะ ใส่เรียบร้อย เอ็ดบอลนะคะลูกนี้ เสิร์ฟลูกที่1ใหม่ค่ะ อโปเสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะคะ เอ็ดบอลค่ะ ถ้าเสิร์ฟเอ็ดบอลในลูกหนึ่งจะเสียแต้มทันทีเลยนะคะ
ต้นขอบเตียงกับมา
โอ้โหลูกนี้เขาเสิร์ฟดีมากเลยนะคะ มันพุ่งเร็ว แบบมีเก่งไหม
มันนิ่งเนาะ
สกอร์อยู่ที่3-2ค่ะ
เดี๋ยว
ช้าช้า ใส่ ลุกลุก แกแล้วแกแล้วแกแล้ว ช้าช้า สวย
หนึ่ง
ก็ตอนนี้3 เท่านะ
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเห็ดใครนะคะ เห็ดใคร
มาซีวะ
เห็ดเราอยู่ที่ไหนคะเห็ดใคร 3 เท่ากันค่ะ
อาโปเสิร์ฟเสียไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่ 2
100 บาทใช่ไหมคะส่งอย่างไรครับ
ใส่โอ้โห ลูกนี้หักลงฝั่งตัวเองนะคะ เป็นแต้มของอาโป
ค่าเข้าชมนะฮะ ถ้าอยากสนับสนุนก็ช่วยได้ครับ ถ้าจะดูเฉยๆก็ดูได้ไม่เป็นไร
ไม่มีค่าชมค่ะค่าชมฟรีนะคะ
สกอร์อยู่ที่4-3นะคะโรมาเนียนำ
ให้ได้ค่ะ
เราเติมเน็ตที่นี่นะฮะ
สวย ปาดออกไปนิดนึงนะคะ เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะพี่เก่งจะเป็นคนเสิร์ฟ
พอได้ฉายาที่ต้นโอนปั๊บเลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-5ค่ะ
3-5ค่ะทีมไทยจะได้เสิร์ฟในลูกที่
เก็บบอลค่ะลูกนี้ เสิร์ฟลูกที่1ใหม่
ตัวนี้ตัวน้ำอันดับวงมา
สวย
ดีค่ะลูกนี้
รับได้ค่ะเรายังรับได้ แกมา สวย ห่วงละช้า ลูกนี้เขาโหม่งแรงมากเลยนะคะ
ได้ เขาบุกได้หมูควายเขาบุกแห้งเดียว ลูกหมูลูกสองเขาเสียบกันเดียว
เป็นแต้มของโรมาเนียนะคะ3-6ค่ะ ทีมไทยเรา3
ไกลหน่อยปีกขั้นแข็ง หลังเท้าเลย สกอร์อยู่ที่3-6นะ ลูกแรกเสิร์ฟออกไปนะเสิร์ฟลูกที่2
เพราะว่ายอดที่สนับสนุนเราเติมใส่
สวย
ไปรอนะฮะ
โอ้เหยียบเส้น
แคปชั่นนี้ได้
เหยียบเส้นเหยียบเส้น เหยียบเส้น
เราเหยียบเส้น แต้มนี้เป็นของโรมาเนียนะคะเพราะเราเหยียบเส้นส่ง ฟุตซอลนะคะ สกอร์ที่3-7ค่ะ เสิร์ฟรองเท้ามาดีนะคะรับได้ เอามา ทำมากรสวย ระวังแรง
เป็นแต้มของโรมาเนีย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ทันหน้าทันหน้า เดี๋ยวลูกนี้ก็ไปรับทันหน้า
ดูจังหวะไว้ก่อนดูจังหวะไว้ก่อนไปเรื่อยไปเรื่อย
ได้ลูกนี้ก็รับทันหน้า
สกอร์อยู่ที่3-8นะคะ ติดตะข่ายไปนะคะลูกแรก อ๋อ มันใกล้เคียงกันนะ โอ้โหฝั่งเท้า2ลูกเลย ยอด แต้มนี้เป็นของโรมาเนียนะคะ สกอร์อยู่ที่ 9-3 ค่ะ โรมาเนียเสิร์ฟลูกที่ 1
โรมาเนียเสิร์ฟลูก เขาเสิร์ฟออกไปนะคะ
โอเวอร์โฟนะคะเสิร์ฟเสีย2ลูกค่ะ แต้มไล่มาแล้วนะคะ สกอร์อยู่ที่ 9-4 ค่ะ
โรมาเนียเสิร์ฟ
ช้าช้า แกมาก่อน โอ้โหลูกนี้แก้ออกไปนะคะ แรงไปนิดนึงนะคะ ไม้พี่ไม้ สกอร์อยู่ที่ 10-4 ค่ะ ลูกนี้ไม่โดนโต๊ะเลยนะคะ
ดูจังหวะครับเป็นไงฮะ
ไปค่ะเป็นแต้มของโรมาเนียค่ะ 11-4
Set point ของโรมาเนียนะคะ 11-4 ค่ะ โอ้โหเขาเสิร์ฟเบี่ยงขวาอย่างเดียวเลยนะให้พี่เก่งลากมาซ้ายไม่ได้ค่ะ เซตแรกเป็นของโรมาเนียนะคะ 2-4
เก่งของเราจะแก้เกมกับ การเล่นของอาโบยังไงนะคะ
โอ้ยไอ้เมื่อกี้เนี่ยปวดหัวเลย
มาคนเดียว
ไป
ใช่ค่ะจังหวะเก่งเด้งจังหวะตัวเองไปนิดนึงนะคะ
ไม่เอินมาตินปุ๊บยิ้มเลยน่ะเอินนู้นเอินนู้น
ไป
เดี๋ยวล่ะ
เสียงแห้งแล้ววันนี้
เสียงแห้งมากค่ะวันนี้นะ
ยังไม่ได้แข่งเสียงแห้งนะครับ
วายอายเขา มาตินเอา
เรียกพร้อมกันค่ะ
ไปมาตินมั่วปั๊บไปได้มาติน
มาติน เขาสมาธิอยู่
ไม่ซื้อผมใส่ไปได้มาตินเดี๋ยวผมใส่ไปมาตินปั๊บไปได้วันนั้น
อีเจเจ้าอยู่เนาะ
ระเบียง
นี่ระเบียงเริ่มแซวหนุ่มแล้วฮะนี่ระเบียงแซวหนุ่มแล้วฮะ
แซวหนุ่มแล้วเสยผมด้วยนะคะ
โอ้โหแซวหนุ่มแซวหนุ่ม
เขาทำสมาธิอยู่เขาแข่งอุ้ยเป็นสมควรเขา
2 วินาทีค่ะในการ
พอเรียกหนุ่มปุ๊บเสยผมรอเลยฮะ
แฮ่แฮ่
เป็น
<laughs>
ล่าสุดเป็นหยิบเปรี้ยวละ
ล่าสุด แห่ฉันผู้ใส่แล้ว
ก็เล่นจับจังหวะลูกเสิร์ฟเขายัง ทำไม่ได้ ในเซตที่สอง
นะคะเริ่มนะคะทำการแข่งขันในเซตที่2ค่ะโรมาเนียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะ
เชียร์เก่งกับอาร์เมเนียนะคะ ใครชนะจะเข้าไปชิงนะคะ ลูกที่หนึ่งค่ะโรมาเนียจะได้เสิร์ฟก่อน
โรมาเนียเสิร์ฟลูกแรกค่ะ เสิร์ฟออกไปนะคะเสิร์ฟลูกที่สอง
เอาพี่เอา
เอาแล้วเก่งนะ
ได้นะได้นะ
ได้จะไม่ส่งเสียง ช้า
ช้าช้า
ไป
เออ เออ สวยพี่สวย ตอนนี้โรมาเนียพยายามจะเสิร์ฟมาขวานะเพื่อไม่ให้พี่เก่งลากไปซ้ายไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันลากยากมากเลยนะ
โอเคค่ะคุณป้า
ถ้าเสิร์ฟมาขวาอย่างเงี้ย
เก็บค่ะอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละค่ะอยู่นี่ค่ะ
สาวเน็ตเองเลยมา
เสิร์ฟที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีมากค่ะ
โรมาเนียเสิร์ฟดีมากๆเลยแต้มเท่ากัน
เป็นแต้มของโรมาเนีย 1 เท่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกไปนะก่อน เสิร์ฟลูกที่หนึ่งโดน
เสิร์ฟติดตะข่ายไปแล้ว
มาดูลูกที่สองของโรมาเนียค่ะ ช้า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 ไปเรียบร้อย
ช้า ลากมาซ้ายลากมาซ้ายสวย เรียบร้อย เออ โอ้โหลูกนี้เอ็ดบอลนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสิร์ฟลูกโรมาเนียได้เสิร์ฟลูกแรกมา
บอลล็อกนี้
เอ็ดบอลจ้ะ โดนขอบนิดนึง
ใจเย็นใจเย็นลูกลากอ่ะ
สกอร์อยู่ที่1 เท่านะคะ
เขาเตะชัวร์อยู่แล้ว
ยอมเลย
เสิร์ฟดีค่ะแต่ว่าเปิดได้ ปัดเสียออกไปนะคะ แต้มนี้เป็นของโรมาเนียสกอร์อยู่ที่2-1
ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อเอ็มร้อยค่ะที่ช่วยสนับสนุนอินเทอร์เน็ตมาให้ในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะแต้มตอนนี้โรมาเนีย ใช่ไหมคะเหยียบเส้นไหม ไม่แน่ใจ
เป็นจุดสองไม่ไอ้
โรมาเนียจะ
มันเลยมาเร็วมันเลยถึงเร็วมัน
นะคะ
โรมาเนียจะเสิร์ฟลูกสุดท้ายใน รอบนี้นะคะก่อนที่จะเปลี่ยนส่งเป็นพี่เก่งเสิร์ฟ เสิร์ฟเสียไปนะคะลูกแรก
ตกแม่งหัวเนี่ยตกขาบุตรเนี่ย
ใจมาใจมา
ต่อไปเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ ช้าช้า ไอ้ม้วนหน้า ม้วนหน้าลูกนี้สวยมากเลยนะคะ
หัวเป็นตัว
ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟนะคะไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟสกอร์อยู่ที่2 เท่า
กองยอมดูโตเลยที
ของจอมยุคขอบตัวแล้ว
เดี๋ยวตีอ่ะ
เก่งเสิร์ฟขวาเท้า
เทลุ
ปึ้ง
เดี๋ยวตี
เอ็ดบอลนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็ดบอลเสิร์ฟไหมเสิร์ฟไหมลูกแรกไหม
เย็นเย็นใจเย็น สวย
ออกไปนะคะลูกนี้ ได้เสิร์ฟลูกที่สองค่ะ
ลูกแรกลูกเอ็ดบอล ที่สองค่ะ
สวย
เสิร์ฟไปดีค่ะลูกนี้
ระวังยอดยอด ช้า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 
ได้
ระวังแก้แล้วแก้แล้วแก้แล้วแก้มาแล้วแก้มาแล้ว แก้แล้วพี่ ไซบอลไซบอลโอ้เอ็ดบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
กรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะลูกนี้ เสิร์ฟลูกที่1ใหม่ค่ะ
แม่บางนั่นบอกใส่บอลบอกผู้เสียบางนั่น บางนั่นบอกใส่บอล
กรรมการหนึ่ง แม่กรรมการคนนี้บอกเอ็นบอลกรรมการคนบอกใส่บอล
แม่บัดเสียเลยแม่
เสิร์ฟลูกที่1ใหม่นะไม่เป็นไรค่ะ สวย เสิร์ฟดีมาก แรง สายบอล แต้มนี้เป็นของไทย
น้ำตุ้มออกน้ำให้อาจจะปวดนะตุ้มนะอาจจะคอก่อนนี่
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่3-2นะเราขึ้นนำแล้วค่ะ
เกมมาแล้วนะคะ3-2ค่ะทีมไทยเสิร์ฟ
โดนพี่ยาย
เสิร์ฟลูกแรกออกไปนะคะ
พี่สอบอกนะพี่สอบอกผมนะ นี่ผู้เบาหนูพี่
เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ สวย
ผู้เบาหนู
แกแล้วแกแล้ว โรมาเนียมงเสียเองนะแต้มนี้เป็นของไทยค่ะ สกอร์อยู่ที่4-2ทีละแต้มมีทีละแต้ม
ช้านะ4-2ค่ะทีมไทยขึ้นนำ
ซ้ายเลยบิวซ้ายเลย
ฝ่ายขวาอีกเลยวะ
ปึ้ง สวย ยังเปิดได้อยู่นะ
ห่างแล้วห่างแล้ว
เอ็ดบอล ลูกนี้กรรมการให้เอ็ดบอลนะคะ โดนขอบโต๊ะค่ะ ต้องเสิร์ฟลูกที่1ใหม่
เรียบร้อย
เสิร์ฟลูกแรกออกไปแล้วต้องเสิร์ฟลูกที่2ใหม่
จะต้มอึ่งเลยนะคะเมนูต้มอึ่งปลาร้า เสิร์ฟลูกที่2ค่ะแต้ม4-2ค่ะทีมไทย
สวย
มากค่ะได้ตามคำขอเลยค่ะเสิร์ฟไปซ้ายโอ้โห
ยอด นึกว่าจะหยอดนะคะแต่เขามงแฉบๆนะคะ ลูกนี้เปิดยากมากเลย
มุดยังอยู่
ไม่เป็นไรนะคะเรายังได้เสิร์ฟอีกแต้มหนึ่งสกอร์อยู่ที่4-3ค่ะ
4-3ค่ะทีมไทยยังนำอยู่นะคะเสิร์ฟลูกที่1ค่ะ
หลังทับไปเลยปึ้งสวย โอ้โห ส่งเข้าจุดเฉยเลย
ลากเขาจุดก็โคตรตายงานคนอย่างนั้นเองกัน
ก็
ตอนนี้เปลี่ยนส่งค่ะโรมาเนียเป็นฝ่ายเสิร์ฟสกอร์อยู่ที่4เท่าค่ะ
เอ็ดบอลคือลูกที่ลงขอบโต๊ะแล้วทำให้ลูกบอล
เอ็ดบอล
ด้านบนนะคะ
เสิร์ฟลูกที่1ใหม่
แล้วก็ต้องทำการเล่นใหม่นะคะในลูก
สวย
สองมาค่ะช้าช้าช้า
ช้า ปึ้งโอ้ ลูกนี้ปาดเสียเองนะคะ พอลากขวาแล้วมันเตะยากนะ
ลูกลากใจเย็น
มันต้องลากมาทางซ้ายถึงจะเตะได้แต่เขาเสิร์ฟมาขวามันลากยากมาก
4นะคะโรมาเนียขึ้นนำ
เนี่ยถ้าเราลากไปซ้ายเราจะเล่นง่ายกว่า ยอด
เราเสียเลย
โอ้
หาจังหวะไม่ขึ้นเนี่ยค่ะ
แต้มนี้เป็นของโรมาเนียนะ
โกเขาก็
สกอร์อยู่ที่
นะคะเขาเปลี่ยนจังหวะ
6-4
ต้องขอเวลานอกในการเบรกเกม
เราขอเวลานอกนะคะเบรกเกม
นี้โรมาเนียนำไทย
เบรกเกมก่อนนะคะ
อันนี้แมวเตะคง
ข่าวเด็ดประจำวันมาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
เวลานอกเราจะขอได้แค่ การแข่งขันหนึ่งครั้งขอได้แค่ แต่ว่าไง หนึ่งการแข่งขันขอเวลานอกได้แค่หนึ่งครั้งค่ะ รวมทั้งถ้าถึงจะมีเซต3รวมทั้งหมดเลยก็คือจะขอได้แค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ต้องแบบ
เซตที่สองค่ะ
คิดดีๆก่อนที่จะใช้ค่ะ เพราะมันขอได้แค่ครั้งเดียวมีโอกาสแค่ครั้งเดียว
ไม่ใช่สามเลยนี่
อันนี้เซต3เหรอ
เพื่อชนะใช่แล้ว
ที่แล้วบอกมาถึงชนะ
มาร์ตินชนะ ปึ้ง
แต่วันนี้เราใครเสิร์ฟไหม อันนี้ไปเซฟผมเหรอผมมาทีเลย
สกอร์6-4
ซอยหน่อยไหมกูบอยหน่อยมันมากูบอหนูนะ
ไอ้ก็พอถึงไอ้ก็
กูบอหนู
ย่านี่ไปเซฟผมแหละเสียสมาธิเลย
โรมาเนีย
กูบอหนูหน่อยมัน
นำทีมไทย
ยากกันแล้วทุกคนนี่ยากแล้ว
กันแล้ว
โรมาเนีย6ทีมไทย4
มือนี้อยู่น้ำกันใหญ่กันแล้วเด้
ยากกันแล้วท่าเดียวกันพ่อ
ใช่ค่ะ
หาด้วยกันชอบ
สวัสดีค่ะคุณพงษ์ชัย
ของเสียได้เด้
ทำการแข่งขันต่อนะคะในเซตที่2โรมาเนียนำอยู่ 6-4
มา ค่ะ
ช้านะ
6-4โรมาเนียเสิร์ฟลูกที่หนึ่ง
เสิร์ฟติดตะข่ายไปแล้วลูกแรก
ช้าพี่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โรมาเนียคือเสียสมาธิหรือเปล่าคะเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ
ช้า ลากซ้ายได้เรียบร้อย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สวยสวย เนี่ยถ้าเราลากซ้ายได้เราเตะตายเลยนะ
ไม่ได้กินนะคะต้มอึ่งนะคะ
บอลหายไปแล้วกรรมการต้องวิ่งเก็บ
เนี่ยค่ะคือพอทีมไทยเตะก็คือต้องใช้กรรมการวิ่งเก็บบอลแบบ เยอะพอสมควรนะคะ
ทำอะไร
หวานเจี๊ยบเขียบพวงแดงค่ะ เมนูเด็ดๆมีแน่นอนค่ะเราอ๋อมายืนจูบกันตั้งแต่อดัมปาสลิดนะคะเขามาโชว์หวานต่อหน้ากล้อง
ฮะ
หวานต่อหน้ากล้องได้ไงเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ต่อหน้ากล้องไม่ได้นะคะโอ้อดัมปาสลิดค่ะ
สอสอสอ สอสอสอ
เจอคนรักกันหนึ่งคู
สอเพื่อนสออีแล้วอีแล้วอีแล้ว
่
จุดตอนไหนน่ะจุดตอนไหนน่ะ
กำลังใจข้างสนามนะสำหรับอดัม
มาชมกันต่อนะคะ
โอ้ยอดัม
แต้มอยู่ที่6-5ค่ะ
ดำมองกล้องนะดำอยู่จับดาบมือ
ต่อหน้าต่อตาเลย นะคะ
เป็นไงครับ
กล้องหน่อยเร็ว
FC ทางบ้านเป็นไงครับขนตาลูกวาวไหมฮะ
ขนตาลุกวาวเลยนะคะ เราไม่รู้จะบอกเขายังไงดีนะคะ คุณช่วยบอกฝรั่งกลุ่มนี้ลุกกล้องหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยว
เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ
สักครู่นึง6-5ค่ะ
ช้า ลากมาซ้ายนี่แหละ เอ้ย ลูกนี้โอ้โหพี่เก่งฉลาดมากตอนแรก แกจะหยอดนะคะหลอกเป็นหยอดแต่ว่าเตะแรงนะคะ
เยี่ยมมากน้องรักเยี่ยมมาก
โดนอะไรนะคะจังหวะนี้ทำไม
เหยียบแรงไปเลย
สะบัดคอลงเลย
ลงเลยครับ
โก
นี่
สกอร์ตอนนี้6เท่านะคะ
เท่ากันค่ะ
โดนตัวอาเซียนะ
เก่งจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ
ใจเย็นนะเก่งนะ ใจเย็น
อัดเสียงในระบบหรอก
โอ้
บอกอย่างไงสิดาไป
ไอ้ต้น
แอดอิจฉาสิ
กูบอรู้แซงที่สามได้
ผิดผีได้เรา เสิร์ฟลูกที่หนึ่งของคุณประสิทธิ์นะคะ
เนาะ หยอดแล้ว
สวย
เฮ้ย หยอดอีก โอ้โห เขาหยอดสวยมากเลยค่ะลูกนี้
ต้องบอกว่าหยอดซ้ายได้มี
เราคิดว่าเขาจะยาวนะคะเราก็เลยถอยไกลนิดนึง
ช้าๆพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะ
ก็เลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
บอลอยู่ในมือเราช้า
แต้มเราตามมา 6-7
แต้ม 6-7ค่ะ
นอนพับเอ็มดีวันไหน ตัว
พยายามจะเสิร์ฟไปทางซ้ายนะคะ
เอ้ยมันเป็นตัวก็ตอน
เสิร์ฟลูกที่2ต่อค่ะ
ส้มเหนียวแชมป์มาหน่อยแล้ว6-7เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ
โอ้โหลูกนี้ double fault นะคะเป็นแต้มของโรมาเนียเราเสิร์ฟเสีย2แต้มเลยค่ะ2ลูก
ไม่เห็นที่มันตีบอลวัน เนี่ย
สกอร์6-8ค่ะ
ไทย6โรมาเนีย8 สวยค่ะ
สวย ยอด เขาหยอดเสียเองนะคะลูกนี้เป็นแต้มของไทยนะคะ7-8
เนี่ยค่ะกำลังใจค่ะกำลังใจจาก ทางบ้านนะคะ
ปึ้ง
มาเยอะๆค่ะ
หักเร็วไปนิดนึงนะคะติดตะข่ายไป
ไม่มาเลย เรายังได้เสิร์ฟอีกหนึ่งลูกนะคะ
เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ
เสิร์ฟลูกที่2ค่ะ สวย
สวย
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ดีค่ะโค้ชก็มีแจ็คเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ปาดดีมากเลยค่ะลูกนี้
ได้นะคะแต่มันเสียจังหวะไปนิดนึงค่ะเมื่อกี้
เรารับแล้วเราเสียจังหวะมันไปต่อไม่ทันนะคะ ต้องสลับขาด้วยค่ะ
เก่งจากบาลาซ่าๆก็ต้องเฝ้าเตะสวยอยู่แล้ว
โรมาเนียเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ
จ้องดีๆจ้องดีๆ
สกอร์9-7ลูกแรกเขาเสิร์ฟเสียแล้ว ไปเขาเสิร์ฟลูก2แล้วนะคะ
ก็ต้องเน้นเพื่อให้มีคะแนนขึ้นนะคะ โรมาเนียเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ ช้า ไป
เออ
สวย
กลับมากลับมากลับมา ช้าช้าโอ้ ลูกนี้เข่าไม่ขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรนะพี่ทันนะทันนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เราทันนะเราทันนะ
สกอร์ตอนนี้เขานำอยู่ที่ 10-7ค่ะ
6-7 นะคะโรมาเนียนำ
ติดเน็ตแล้ว
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เดี๋ยวเขาแก้มาแล้วนะคะ
เย็นเย็นเย็นจ้องดีจ้องดี เตะได้อยู่แล้ว เก่งค่ะ
โอ้โหดึงขวาเลย ปึ้งเออ
สวย
เดี๋ยวเขาแก้มาแล้ว
ไปแล้ว
ช้าช้า
เขาแก้มาให้เราง่ายๆแล้ว
หัวสาตัวหัว
เออยอดสวยแต่เขายังรับได้นะ เขาเตะมาแต่เรารับได้ค่ะ แกไปก่อน นิดเดียวลูกนี้ ติดหัวตาข่าย
จังหวะมัน ช้าไปนิดนึงนะคะ
เป็น set point ของโรมาเนีย
ไม่เป็นไรพี่ยังไม่เกมยังไม่เกมยังไม่เกมยังไม่
แต้มอยู่ที่ 11-7 ค่ะ
ยังไม่เกมยังไม่เกม
เสิร์ฟติดตาข่ายแล้วนะ พอโปรเสิร์ฟลูกแรกเสียตลอดเลยนะคะลูกสองเขาชัวร์มากเลย ฮะ
โดดเลย
เออ โอ้โหลูกนี้ลงเฉยอะลูกไกลมากเลยนะคะลูกนี้ เป็นแต้มของเรานะ11-8ค่ะ
11-8ค่ะ
ยังไม่จบนะยังไม่จบ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารค่ะ
ยังมีเกมค่ะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะตอนนี้ 11-8ค่ะ
ช้าช้าช้า เออโอ้บอลเข้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว ดีแล้วไม่งั้นเขาลาก
ของสันปีไหน
ฮะ
ปีนครเขาก็
ดีแล้วบอลเขา ว่าสันนะลากตาย
11-8ค่ะ
อ่ะเสิร์ฟลูกที่หนึ่งใหม่ค่ะ
ไปเสมอกันค่ะ
เสิร์ฟติดตะข่ายนะ
เสิร์ฟตัวนี้นะคะ
ช้าพี่ช้า
เชื่อมือเชื่อมือเชื่อมือ
เขาจะเสิร์ฟลูกที่สองค่ะโรมาเนีย เอาเข้ามาก่อน แก้ไปแก้ไป จบเกมไปนะคะโรมาเนียชนะไปด้วยคะแนน 12-8 ชนะ 2-0 เซตค่ะ
ก็จบไปค่ะในประเภท
เก่งบ้านมะขามได้ที่ 3 นะคะ ที่อันดับ 3 ไม่มีการชิงเหรียญทองแดงนะคะเป็นการคล้องร่วมในการแข่งขันครั้งนี้
ประสบการณ์ค่ะในการแข่งขัน ก็ซ้อมมาเรียน มาเจอประสบการณ์